สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ บวกด้วยการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวกรกฎนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะอย่ายึดมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างเนาะ ดูเป็นแนวทาง นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าความรักนะคะหมอเห็นใบนี้ก่อนนะนะ มีใครมีความรักที่อยู่ทางไกลไหมคะดูหนึ่งนะอาจจะเป็นคนต่างชาติสองเป็นคนไทยที่เราทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือต่างจังหวัดต่างพื้นที่หรือต่างคือห่างไกลถึง คนละประเทศนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะบางคนเป็นความรักสภาวะที่ค่อยๆนิ่งค่อยๆหายเงียบกันไป นะคะ ตรงนี้ แล้วบางท่านน่ะไม่ได้แปลว่าอยู่ไกลอย่างเดียวก็ได้นะคะอยู่ไกลแต่มันรู้สึกอุ้ยทำไม เอ่อนะคะบางช่วงนี้จู้จี้จุกจิกพูดตรงพูดแรง ไม่ยอมลงเลยอีโก้หนักมากก็มีอาหมอขอขยาย ความรักที่ผ่านมานิดนึงค่ะ ห้าถ้วยใบแรกก่อนนะหันหลังให้กันนะคะความไม่เข้าใจความห่างเหินต่างคนต่างอยู่ นะคะ ตรงนี้ สามถ้วยหมอมินว่า เอ่อมีคนมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ นะเป็นรักสามเศร้าเป็น third party คืออันนี้ จะไปโทษว่าความห่างไกลมาหามันก็มันก็ไม่ได้ซะทีเดียวถ้าเรามั่นคงในความรักความสัมพันธ์จับมือกันให้แน่น แต่ความห่างไกลทำให้มันเกิดความรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มนะคะบางคนก็จะไปคบกับคนใกล้ตัว นะคะดึงใครเข้ามาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ นะคะ นะสามเหรียญเป็นความรักที่เออมาขอ ขออ่านไพ่รวดเดียวแล้วกันนะคะขอเปิดรวดเดียว จะได้ไม่ ช้านะคะจะได้ไม่ทีละใบ The Moon ชาวมีนลัคนามีนมีคนเกิดวันจันทร์ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ สองเหรียญนะคะเก้าถ้วย แล้วก็วิวไพ่ใต้สำรับนะคะเด็กถือเหรียญ มาดูกันนะ ชาวกรกฎที่ผ่านมาคุณเจอใครไหมคนนี้เขาถือสองช้อยอยู่ในมือกำลัง balance ว่า นาย รักพี่เสียดายน้องนะคบกับคนนี้นะคะคุยสักพักก็มาคุยกับคุณอยู่ในตรงนี้แต่สิ่งที่หมอเห็นไม่มีใครอยากอยู่ตรงนี้นะคะ แต่คุณน่าจะโดนแบบนี้มาด้วย กรณีบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลยไม่เคยชัดเจนกับเราเลยคบแค่ไหนก็ตามคนคนที่เขาเป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกบางท่านก็รักเพศเดียวกัน นะคะแล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แล้วบางท่านเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลที่หมอบอกมีคนมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ นะคะแล้วก็อันนี้อีกแบบหนึ่งเลยนะเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเลย นะคะทัศนคติไม่ตรงกันนะคะเขาจะมีอีโก้นะกอดอกอย่างเงี้ยฉันไม่ง้อ อืมนะคะ เราไม่ง้อเขาเขาเขาไม่เขาไม่ค่อยง้อนะเป็นคนปากแข็งแต่ใจลึกๆเขารักคุณอยู่นะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา แล้วแต่โชคชะตาเลยนะคะบุญทำกรรมแต่งบางคนก็อยู่กันเป็นแฟนละ เนี่ยเป็นครอบเป็นครัวอยู่กันมานานละด้วยความห่างไกลบางสิ่งบางอย่างทำให้ความสัมพันธ์มันห่างเหินเปลี่ยนไป อ่ะมาดูกัน มาดูปัจจุบันคนที่คุณคบคนที่คุณคุยดีกว่าค่ะ ถ้าโสดนะคะหมอพูดเลยนะโสดเนี่ย คุณจะได้เจอนะคะหันหน้าเข้าหากันด้วยนะอันนี้คู่ชุดเล็กนะ คุณจะได้เจอคนนี้คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเราก็ได้นะคะตรงนี้แต่สิ่งที่ที่หมอเห็นคือเราจะมีใจที่เขาเรียกว่าเคมีตรงกันเป็นความรักที่อ่อนโยนเป็นความรักที่เขาพร้อมที่จะมอบให้คุณเป็นความรักที่เข้าใจ นะคะเอื้ออาทรกันนะคะเพราะว่าเราเรียนรู้อะไรมาเยอะไพ่ The World คือการเรียนรู้เราเคยเจ็บเราเคยเสียใจมาเราจะรู้ได้ว่าเราต้องการอะไรและความรักเนี่ยค่ะเป็นแบบไหน คุณจะมีความรักความสมบูรณ์กับความบริบูรณ์กับคนคนนี้นะคะบางท่านนะ และ Emperor กับ Empress เนี่ยไพ่ตีคู่มาเลยค่ะคุณจะได้เจอคู่บุญคู่กัลยาณมิตรความรักของคุณมันเดินทางมาถึงสิ้นสุดแล้วนะคะคุณจะได้เจอใครสักคนคนนี้ค่อนข้างโปรไฟล์ดี คำว่าโปรไฟล์ดีนะคะมันก็แปลได้หลายอย่างเนาะแต่มันไม่จำเป็นต้องทุกอย่างนะคะเช่นบางคนก็หน้าตาดีบางคนบุคลิกดีบางคนอยู่ในองค์กรนั้นๆเขาก็เป็นคนโดดเด่นนะคะทำทำทำให้มีชื่อเสียงในวงสังคมนั้นๆหรือเขาเป็นคนเด่นคนดังก็ได้นะคะเคยเด่นเคยดังเคยเป็นดาวมหาลัยก็ได้อะอย่างเงี้ยอยู่ในวงสังคมนั้นก็เด่นแหละอย่างที่หมอบอก อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติหรือคนที่คนไทยเราก็ได้นะที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้นะคะ และบางคนยังมองคนใกล้ตัวเขาไว้นะคะอยู่ใกล้ตัวคุณก็มี Emperor เนี่ยราศีเมษลัคนาเมษเป็นต่างชาติก็ได้หรือคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆที่หมอพูดไปล่ะค่ะราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะเนี่ยค่ะเจ้าของกิจการก็ได้นะหมอมินว่า จักรวาลนี้จะดึงคุณทั้งคู่ได้มาเจอกันเป็นความรักที่เราเข้ามาเติมเต็มเราจะรู้เลยว่าเราเคยเสียใจเคยผิดหวังมาเราแทบจะไม่อยากจะเปิดใจให้ใครแล้วด้วย นะไม่ได้แปลว่าเราจะปิดทั้งหมดนะแต่เมื่อมีความรักมันเหมือนว่านะเราต้องการความมั่นคงต้องการความสุขต้องการความชัดเจน หมอมินว่าคุณมีโอกาสได้เจอคนนี้หนึ่งที่ไหนบ้างนะ นะสี่ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึง อ่าหมอพูดไปตามไพ่ที่ออกมานะคะงานเลี้ยงรุ่นก็ได้งานแต่งก็ได้งานสัมมนาในสังคมในที่ทำงานบริษัทเราก็ได้นะ ละค่ะแล้วก็ทางออนไลน์ทางสื่อสารมีคนติดต่อให้ก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นคน ต่างชาติได้ด้วยหรือคนไทยที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศนะคะหรือคนใกล้ตัวของคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะอ่ะหมอมีขอสับไพ่ต่อนะ นะคะ นะคะ มาดูคนที่มีประเด็นบ้างนะคะ เอาคนที่มีประเด็นก่อนนะเป็นยังไงบ้าง Temperance Temperance นะคะ แปดถ้วย Star กุมลัคนากุม The Lover เมถุนลัคนาเมถุนนะ King เหรียญ คนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ อีโก้มากเลย อืม นะคะ ห้าเหรียญ แปดดาบ อืม ทำไมไพ่หมอมิณออกมาในโทนค่อนข้างไม่ค่อยดี Chariot กรกฎลัคนากรกฎ The Devil The Devil มังกรลัคนามังกรนะคะ อันนี้สี่ดาบนะ นะคะ หนึ่งถ้วย The Hermit ชาวกันลัคนากันนะคะ แล้วก็เด็ก เด็กถือถ้วยอาไพ่ใต้สำรับ อันนี้หมอเปิดตามไพ่หมอนะนะคะ ตรงนี้ มาดูกันนะคะ เขาเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าหนึ่งนะ เขาจะไปเจอคนที่เชื่อไหมคะ คนที่เจ้าเล่ห์ คนที่ เอ่อ ผิดศีลข้อกาเม เขาก็จะเจอคนคล้ายๆเขา หรือเขาไปเจอคนที่หลอกลวงนะคะ หวังผลประโยชน์ ตอนนี้หมอมินว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินทอง เรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็โดนหลอกโดนโกงได้ด้วย หรือมันก็เกิดได้หลายอย่างนะคะ ว่าโดนหลอกโดนโกงคือหลอกให้รักก็ได้นะคะ หวังผลประโยชน์เสียเงินเสียทรัพย์ก็ได้ และทำให้เสียใจคือไม่ได้ซื่อสัตย์กับเขานั่นแหละค่ะ หมอมินว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะ ตรงนี้ ความรักนะคะ เขาอาจจะไปเจอคนที่ไม่ชัดเจนนะ เขาหลอกเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้ The Hermit ที่เป็นภาวะที่นิ่งเงียบแต่คิดนะคะ คิดทบทวน คุณเห็นสิบดาบไหมเนี่ยค่ะ โดนแทงข้างหลังเนี่ยนะคะ เหนื่อยกับความรัก บางคนก็ไปเจอคนอายุน้อยกว่า แต่ไม่ได้มีความรักที่ซื่อสัตย์เหมือนเรา เราเป็น Empress นะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เรา เขารู้นะว่าคุณดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆนะคะ บางคนความรักอาจจะอยู่ใกล้กัน หมายถึงเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นความลุ่มหลงก็ได้นะคะ คนใกล้ตัวได้เติมเต็มมากกว่าแต่ที่ไหนได้ โอ้ ทำเรื่องวุ่นวายกับเขานะคะ ตรงนี้ อืม นะคะ เขาอาจจะโดนเทแล้วก็เริ่มรู้สึกหันหลังให้ก็ได้นะ ความรักมันไม่เติมเต็มนะคะ อืม รู้สึกผิดหวังนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆเลย คนที่มีประเด็นนะคะ อันนี้หมอมีนขอผับ อ่า ขอสับให้คนโสดบ้างนะคะทีนี้นะ คนโสด อ่า เด็กถือดาบ หมอมินว่าทางโซเชียลบางสิ่งบางอย่างหรือในที่สถานที่ทำงาน มีคนที่แอบส่องคุณอยู่ แอบชอบคุณอยู่นะคะ อยากรู้จักคุณอะไรประมาณนั้นนะ นะคะ อ่า ควีนเธอเหรียญนะคะ ถ้าท่านชายจะได้เจอผู้หญิงที่ เอ่อ นะคะ มีหน้าที่การงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ แปดไม้เท้าทางออนไลน์ทางการสื่อสาร ที่คุณติดต่อที่คุณดีลงานนะคะ มีโอกาสนะที่ได้พูดได้คุย อาจจะเป็นคนคนนี้ของคุณก็ได้นะ The Wheel นะคะ คนที่ โชคชะตานะคะ ให้ได้ไปมาเจอกัน แต่คำว่าโชคชะตามาเจอกันแน่นอนละค่ะ ถ้าจะเจาะลึกเข้าไปคือ คนเรามาเจอกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก บางคนไปเจอแล้วก็เป็นคู่วิบากอ่ะก็ต้องจบไปเพื่อชดใช้หนี้เวรกรรม แต่บางคนอาจจะเจอกันนะ เพราะว่าสร้างบุญกันมานะ ไม่ว่าจะนิดนึงก็เจอนะคะ แต่ว่าทำยังไงความรักจะยืนยาว เราต้องสร้างบุญขึ้นหนุน อันนี้เป็นการเสริมดวง นอกเหนือจาก นอกเหนือนอกจากการเสริมดวงที่ดีที่สุด เราต้องซื่อสัตย์นะคะ เนาะนะคะ รักและให้เกียรติกันและกัน เป็นผู้ให้นะคะ และได้รับพอๆกันมันถึงจะยืนยาว จัตติกชาวตุลลัคนาตุลคนนี้เป็นคนค่อนข้าง อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายหนึ่งราชการ นักวิชาการก็ได้ นะ ตรงนี้นะคะ หรือทำงานเรียนเกี่ยวกับนิติศาสตร์ได้ด้วยนะนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับ นะการเงินการธนาคารก็ได้นะคะ อันนี้ลืมบอกนะคะ ผู้พิพากษาให้คำปรึกษาด้านกฎหมายได้ด้วย คิงถ้วยนะ คนถ้าไปเจอคิงถ้วยเนี่ย หมอมินว่าเขามีคุณคนเดียว นะคะ ไพ่ตรงนี้นะเขาหยิบให้คุณคนเดียว ถ้วยก็คือความรักเนี่ยที่เขามอบให้คุณ คนคนนี้ค่อนข้างอ่อนโยน ค่อนข้างเข้าใจโลก ไพ่ The World ตรงนี้คือเข้าใจโลกนะคะ เข้าใจธรรมชาตินั่นแหละ ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ เป็นคนชัดเจนนะคะ ไพ่ The World ขึ้นมา อุ้ยไพ่ตีคู่มาอีกแล้ว หมอมินว่าคุณจะรู้สึกพิเศษ ถูกชะตาต้องใจ กับคนคนนี้นะคะ เออหนึ่งเหรียญนะคะ ความรักนะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ อาจจะได้เจอจากที่ทำงานหรือได้เริ่มต้นเรียนอะไรใหม่ๆของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อืม บางคนความรักอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกล ออกมาแล้วนะคะ หมอว่าเป็นคนเดิมของคุณด้วยนะ คนเก่าๆ คนที่ห่างคุณไป หรือคนที่ คนที่เคยไม่ได้ใส่ใจคุณ ไม่ได้เคยเห็นค่าเราเมื่อก่อนก็ได้นะ หรือเพราะอะไรก็ตาม อาจจะได้เจอเพื่อนเก่า คนดีลเก่า หรือแม้แต่คนที่หมอพูดนะคะ เคยห่างเหินกันไป เพราะเรื่องอะไรก็ตาม นะคะ คนที่เคย <laughs> คิงเหรียญ คนที่เคยมีอีโก้หนักมาก <laughs> The Death พิจิกลัคนาพิจิก คนที่เคยจบ จบกับคุณไป หรือเพราะเงียบนิ่งหายไป คุณคิดว่าจบแล้ว ทั้งที่มันไม่จบก็ได้นะคะ มีโอกาสวนกลับมา เพราะหมอเห็นเขาไปแล้วไม่ได้ดีนะบางคนนะคะ อ่ะ ทีนี้หมอขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีกรกฎบ้างนะคะ ขอดูคนคบคนคุยก่อนนะ นะคะ หรือคนโสดนั่นแหละค่ะ คุณอาจจะเจอใครแล้วเขาคิดยังไง นะคะ ขนาดคนโสดนะคะ คนเดิมๆยังอยากมามอบความรักให้คุณเลย นะคะ มีคนกลับมานะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คนนี้ถือถ้วยแห่งความรักให้คุณ คนที่มีทิฐิมาก อีโก้มากเนี่ย มีโอกาสนะคะ ไม่มีคุณมันช่างโดดเดี่ยว ช่างเหงา อย่าลืมนะคะ มันอยู่ในไพ่ Emperor กับ Empress เป็นไพ่คู่บุญ คู่กัลยาณมิตร ตรงนี้นะคะ มีโอกาสได้ด้วยนะ หรือถ้าโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่เป็นแสงสว่างนำทาง คนที่เข้าใจคุณ เข้ามาเติมเต็ม เข้ามา support ซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้ก็ค่อนข้างงานเยอะงานมากนะคะ สิบไม้เท้าเนี่ย อืม แล้วเออคนเก่าทำไมเครียดนะคะ ถ้าเป็นคนเดิมๆค่อนข้างคิดเยอะคิดมาก นะคะหนึ่งถ้วยสองไม้เท้านะคะ มีคนที่คิดถึงคุณ นะคะคุณกับเขาอาจจะเคยมั่นหมาย เคยคบกันเป็นแฟนแล้ววนกลับมา เขาเลือกคุณหมอมินว่าบางคนเลือกผิดตัดสินใจผิดก็มี นะตอนนี้เครียดมากเลยกลัวเสียคุณไป นะเห็นไหมห้าดาบเนี่ยเออฉันเป็นผู้ชนะนะ เราแรกๆเราเศร้านะเราเรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวมาก พอเข้าไปแล้วเขารู้สึกขาดห่างเหินคุณนะคะ ตอนนี้ เออหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ คนที่มีอีโก้คนที่ถินะคะหมอมินว่าเขาจะ ใจอ่อนรักนะคะตรงนี้ แต่ถ้าคนโสดนะหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครที่คู่ควร คนที่ balance คนนี้คนค่อนข้างซื่อสัตย์นะ ถ้าคบกับเราเขาว่าคุณชัดเจนแล้วเนี่ยเขาจะคบกับคุณเพื่อศึกษานิสัยใจคอ คนคนนี้ค่อนข้างมีภาระมีงานเยอะงานมาก อาจจะเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงใกล้ตัวคุณดูให้ดีก็ได้นะคะ หรือบางคนเจอทางสายงาน ติดต่อประสานงานเกี่ยวกัน นะคะแล้วก็คนไกลได้ด้วยต่างประเทศต่างชาติ นะคะคนคนนี้เข้ามาเพื่ออยากมอบความชัดเจนให้คุณนะคะไพ่ออกมาในโทนดีนะ หมออ่านตามไพ่หมอนะคะ ตรงนี้นะ โอ้ถ้าใครไม่ดีอยู่ขอให้คุณได้เจอรักแท้แล้วกันนะคะเขาคิดว่าคุณเนี่ย Emperor อยู่ Empress ตรงนี้ คุณเป็นคู่เขา แล้วคนเดิมก็อยากวนกลับมาด้วย คุณพินิจพิเคราะห์เอานะคะ ถ้าอย่างนั้นนะ ทีนี้หมอมินขอดู action บ้างความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ขอสับให้คนมีประเด็นก่อนนะคะ ในเดือนกุมภาเนี่ย เอ่อบางคนมีเยื่อใยกับคุณนะ นะคะ อยากกลับมา อยากมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ จริงด้วยหกถ้วยนะคะ คนที่เคย เงียบนิ่งใส่คุณนะคะ อยากขอโอกาสนะคะ ตรงนี้นะ อ่า The Emperor นะคะ อ่า สี่นะคะ สี่ สี่ไม้เท้า คิงดาบ มา สองถ้วย ไพ่กระโดดออกมาหมดเลยค่ะ The Sun ไพ่ดูสิ้นสุดนะคะ ตรงนี้ โอ้นะคะ คนที่เคยหันหลังให้เรา วิวด้วยนะคะ อ่าวิว นะคะ โชคชะตาบุญธรรมกรรมแต่ง คู่แล้วไม่แคล้วกันนะคะ ตรงนี้นะ คนที่เคยหันหลังให้เรา คนที่ไม่เคยใส่ใจนะคะ คนที่จากเราไป หมอมินว่านะคะ เขาจะวนกลับมาขอโอกาสคุณนะนะ กลับมาชัดเจนกับคุณ นะคะ ถ้าคุณคบกันนานเนี่ย หมอมินว่าเนี่ยเขามานะคะ ไพ่มาขอเริ่มต้นใหม่มาง้อ มาขอคืนดี คุกเข่าขอคืนดีนะคะ ไพ่ภาพมันขึ้นอย่างนั้นนะคะอ่ะ นะคะ เนี่ยยังมีเยื่อใยคุณไม่มีใครใช่และที่สุดและดีเหมือนคุณเป็น Empress นะคะ อ่ะทีนี้หมอมินขอดู คนโสดนะคะทีนี้นะ ขอดูคนโสดนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ หมอมินว่าคนโสดเนี่ย ถามว่าคุณเป็นยังไงตอนนี้ The Sun ขึ้นมาตั้งสองรอบแล้วนะคนโสดนะคะ คุณเดิน คุณน่าจะ move จากอะไรมาที่รู้สึกว่ามันขาด มันไม่เติมเต็ม คุณคิดดีแล้ว คุณเสียใจมากๆนะคะ ตรงนี้ คุณถอดใจแปลกเนาะ เวลาที่เราอยู่ได้ เราอยู่ดี มีความสุขด้วยดูนะคะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ย เราเริ่มมั่นใจในตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น เห็น เห็นค่าของเรา เป็น Empress นั่งบนบัลลังก์ของเราเนี่ยแหละค่ะ เผลอๆคุณมีคนใหม่มาด้วย นะ ตรงนี้โสดนะ มีคนเข้ามานะ เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ คนคนนี้มันเหมือนเขาอยากมอบนะคะ ความรู้สึกความรักให้คุณความมั่นคง อยากเดินหน้าพร้อมกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ เขารักคุณนะ หมอมีนว่านะคะ พร้อมที่จะ เพราะโอ้โห ไพ่ตีคู่มาอีกแล้วนะคะ อันนี้ออกแล้วนะ The Star หมอถอดเลยแล้วกัน โอ้นะชาวคนโสดมีโอกาสได้พบรักคนรู้ใจ คนที่เข้าใจคุณเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ถือถ้วยคนละถ้วย พร้อมที่จะเข้ามานะคะ เพื่อประสานเป็นหนึ่งเดียว ให้สำหรับกันและกัน เป็นแสงสว่างนำทาง คนคนนี้ค่อนข้างแบบ เอ่อ เป็นคนเงียบๆหน่อยนะคะ พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสเป็นโชคชะตานะคะ ที่นำพาให้มาเจอกันกงล้อหมุนแล้วนะคะ ถ้าที่ใดไม่มีความสุขนะคะ ตรงนั้นเหมือนเราเรารักเรารอมานานแล้ว พฤติกรรมเขาก็เหมือนเดิมมาว่าจะมีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ให้เกียรติเรานะคะ ให้เกียรติให้คุณค่ากับเรา บางคนก็เจอคนอายุน้อยชัดเจนกับเราด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ถึงเวลาแล้วที่ที่คุณมูฟจากตรงที่มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณเหนื่อยนะคะ ตรงนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีคุณจบวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีสำหรับบางท่านนะคะ ที่เสียใจมานานเจ็บมานานถึงเวลาที่มีความรักดีๆแล้วเข้ามาเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา ทีนี้หมอมินขออ่านเรื่องงานกับเงินนะคะ ตรงนี้นะ ขออ่านเรื่องเงินกับงานนะคะเอ่อ ถ้างานไหนที่ที่ผ่านมานะคะ มัน มันเหนื่อยและ The World คือการจบบางอย่าง หมอว่าเนาะ เดือน เดือนกุมภาเนี่ยค่ะ ดาวคุณเดินดีนะ ชาวราศีกรกฎคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก เงินน่ะได้นะคะ ทำงานมันต้องได้เงิน แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักด้วย มันใช่สำหรับเรานะคะ ตรงนี้ คุณเป็นคนเก่ง มีเป้าหมาย มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ควีนถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจริงด้วยค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะเพิ่งไปเรียนรู้หรืออยากทำอะไรเพิ่มเข้าไป คุณจะไปเรียนรู้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะนะคะ มีโอกาสใหม่ๆนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมีโอกาสนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ต่อสัญญาหรืออะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เรารอ บางคนก็ได้รถคันใหม่นะคะ ตรงนี้ บางคนอยากได้บ้านไหมคะ อยากได้คอนโดไหมนะคะ ตรงนี้นะนะคะ Strength นะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วล่ะ นะคะ สู้ไม่ถอยนะคะ งานเข้า งานวิ่งเข้าหาตัวเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ต้อง active กับงานเลยจริงด้วย ตรงนี้นะคะ อืม นะคะ สิบเหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนอะไรคะ มีโอกาสดีมากๆ ที่จะได้เงินก้อนนะคะ หรือทำธุรกิจช่วงนี้ได้เงินนะคะ บูม ตรงนี้นะคะ วิวเห็นไหมคะ ใต้สำรับเนี่ย ดวงมันเริ่มปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้หมอมินขอพูดนิดนึง ค่ะ ดวงคนเราอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะ บางคนมาดูดวง เอ๊ะ ทำไมบาง ทำไมไพ่มันออกมาในโทนค่อนข้างดี นะคะ แต่ว่าถ้าดวงปรับเปลี่ยนความหมายของหมอที่จะบอกคือ ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน ต้นบุญความพยายามก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ตรงนี้แปลว่าดวงปรับเปลี่ยนมันมีโอกาสที่เอออะไรที่มันเคยแย่มา มันจะเริ่มฟื้นตัว มันจะเริ่มมองเห็นทิศทางที่เฮ้ยเราประสบความสำเร็จนะ นะคะ ประสบความสำเร็จแรกๆ ถ้าเราไม่มีงานคุณจะได้งาน หรือคุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ก่อเกิดเห็นไหมคะ คนนี้หนีบเหรียญอยู่ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นสิ่งเล็กๆ แต่ต่อไปมันอาจจะต่อยอดให้คุณประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทอง นะคะ หรือบางท่านรอเงินก้อนอยู่หมอไม่รู้นะ ได้เงินก้อนอะไรมานะคะ มีโอกาสเก็บเงินเก็บทรัพย์ได้บ้าน เหมือนคนที่บอกเออเราอยากได้บ้านเราก็ทำงาน เก็บเงินเก็บทรัพย์เป็น step นะคะ ของการวางแผนมาว่าราศี บางท่านออกงานมาแน่ๆเลยค่ะ The Tower ระวังนะคะ The Tower เป็นดาวอังคาร ขับรถระวัง นะคะ ตรงนี้ช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะ renovate อะไรใหม่ๆก็ควรนะคะ หรือบางท่านบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยหมอนะคะ งั้น The Tower เนี่ยมันเป็นใบเดียวมันไม่ได้แย่มาก แต่สิ่งที่หมอบอกคือ ลองไปขูดหินปูนบ้าง หรือบริจาคเลือดก็ได้นะคะ หรือท่านใดที่ ไปวัดไปวาก็บูรณะนะคะ มันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะนะคะ แล้วแต่คุณศรัทธา แต่ขอให้นะคะ หยอดการบูรณะครั้งนี้ขอให้ผ่านพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะแตกหักพังนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ นะคะ สองถ้วยมีคนสนับสนุน support นะคะ ให้ประสบความสำเร็จ บางคนจะทำอะไรอาจจะมี partner หุ้นส่วน บางคนได้ต่อสัญญาในที่เก่าๆนะคะ เนี่ยหกถ้วยขึ้นเนี่ยค่ะ อืมนะคะ ถามว่าเป็นยังไงงานเยอะจริงๆนะ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยเหนื่อยๆอะ อยากมีคนช่วยนะคะ หมอว่าคุณจะได้ คุณจะได้มี partner หรือคนมาช่วยงานสองถ้วย นะคะ ตรงนี้ไพ่ของหมอออกมาในโทนค่อนข้างดีนะ อันนี้หมอมินขออนุญาตเก็บไพ่ ขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ อืม สิบเหรียญนะคะ <laughs> คิงถือไม้เท้า บางท่านบอกว่า เออฉันไม่มีแฟนก็ได้เนาะ แต่ขอให้มีเงินมีงานนะคะ คุณจะได้ตามนั้นนะคะ <laughs> ความรักใหม่ๆก็เข้ามา เงินก็มีด้วยนะคะ อันนี้เลย คุณจะได้ในสิ่งที่ที่คุณได้ เพราะว่าดวงดาวมันเดินดีนะคะ มันไปไหว้พระนะคะ มันสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะ ส่วนงานคุณทำอยู่แล้ว ชาวกรกฎมีเป้าหมาย มีคนมีโอกาสนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหากันมีโอกาสได้ง้อได้คืนดี ช่วงนี้อาจจะนอนไม่หลับนะ หมอเห็นนะคะ เครียดมากหรือปวดตั้งแต่ต้นคอนะคะ ไหล่บ่าจนถึงหัวนะ นะ สายตาอาจจะเบลอนะคะ บางท่าน Magician ช่วงนี้คุณเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนมีลางสังหรณ์เนาะ ดูนะคะ เนี่ยหมอมินเชื่อเลยว่าบางท่านเนี่ย ความรักฉันก็สนใจอยู่นะ แต่ฉันคงไม่ได้ไปคิดให้มันวุ่นเวอร์วุ่นวายนะคะ ทำงานหาเงิน แต่แล้วก็มีคนเข้ามานะคะ support กันและกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ ตรงนี้นะ ไพ่ตีคู่ตรงนี้ แล้วถ้าท่านใดมีปัญหาหมอมินว่ามีคนมีโอกาสวนกลับมาคืนดีกันด้วย ตรงนี้นะคะ มันอยู่ที่คุณจะเลือกนะคะ การเงินการงานก็เริ่มดีขึ้น มีการปรับเปลี่ยนนะคะในดวงชะตา ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เอ่อ ถ้าดูดวงส่วนตัวหมอ ตอนนี้หมอมิน ช่วงนี้หยุดรับดูดวงนะคะ หมอพักผ่อนนะคะ ตรงนี้นะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ เอ่อ ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ